แค่ลมหนาวปลายปีและหลายคนเนี่ยครับก็คงรีบหาผ้าห่มหนาๆกันแล้วใช่ไหมล่ะครับแต่ท่านผู้ฟังเนี่ยครับรู้กันหรือเปล่าว่ามันเนี่ยครับยังมีบางเมืองบนโลกใบนี้ที่มีอุณหภูมิเนี่ยครับติดลบจนลมหายใจเนี่ยครับได้กลายเป็นน้ำแข็งภายในเสี้ยววินาทีเท่านั้นแถมบางพื้นที่เนี่ยครับพื้นดินก็ไม่เคยละลายเลยแม้แต่วันเดียวในรอบปีและผู้คนเนี่ยครับก็ยังคงใช้ชีวิตท่ามกลางหิมะขาวโพลนเหมือนเป็นเรื่องที่ปกติซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยครับแอดเนี่ยจึงจะพาทุกท่านไปสำรวจสิบเมืองที่หนาวที่สุดในโลก อันดับที่สิบอัสตานาเมืองอนาคตในความเย็นจัดและที่ท่านผู้ฟังได้เห็นอยู่ต่อหน้านี้เนี่ยครับก็คือประเทศคาซัคสถานที่มีอุณหภูมิต่ำสุดถึงติดลบ สี่สิบ องศาเซลเซียสกันเลยทีเดียวและถึงแม้ว่ามันเนี่ยครับจะหนาวเหน็บและลมแรงเอามากๆแต่เมืองนี้เนี่ยครับกลับมีสถาปัตยกรรมที่ล้ำอนาคตไม่ว่าจะเป็นหอคอยที่มองเห็นไปทั่วเมืองและก็ยังมีห้างสรรพสินค้าเต็นท์ที่มีขนาดยักษ์ซึ่งอัสตานาเนี่ยครับถือได้ว่าเป็นตัวอย่างของการวางผังเมืองที่ทันสมัยท่ามกลางสภาพอากาศที่สุดขั้วโดยแต่ละพื้นที่เนี่ยครับก็จะมีถนนลาดยางไร้หิมะมีระบบความร้อนใต้ดินและมีระบบรถสาธารณะที่ล้ำสมัยแถมยังเป็นเมืองที่หนาวจริงๆแต่พัฒนาน่าอยู่เกินคาดซึ่งประชากรในเมืองนี้เนี่ยครับมีมากถึง หนึ่งจุดสาม ล้านคนกันเลยทีเดียวอันดับที่เก้า International Falls เมืองเล็กที่เย็นเกินตัวซึ่งเมืองที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ต่อหน้านี้เนี่ยครับตั้งอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาและยังมีอุณหภูมิติดลบมากถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสกันเลยทีเดียวซึ่งเมืองเล็กๆแห่งนี้เนี่ยครับใกล้กับชายแดนแคนาดาและยังได้รับฉายาว่าเป็นเมืองเล็กที่หนาวจัดแบบสุดขั้วเพราะว่าความเย็นที่แห่งนี้เนี่ยครับมีความเย็นที่ยาวนานและโหดแบบสุดๆแต่สิ่งที่ทำให้สถานที่แห่งนี้เนี่ยครับมีความพิเศษนั่นก็คือจิตวิญญาณของผู้คนพวกเขาเนี่ยครับจะจัดเทศกาลท้าทายความหนาวไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมกลางหิมะจัดขบวนพาเหรดชิงรางวัลตุ๊กตาหิมะยักษ์และไม่ว่าสภาพอากาศเนี่ยครับจะหนาวแค่ไหนก็อาจจะไม่หยุดรอยยิ้มและความอบอุ่นใจของชาวเมืองนี้ได้เลยซึ่งประชากรในเมืองนี้เนี่ยครับอาจจะมีมากถึง ห้าพันเจ็ดร้อย คนกันเลยทีเดียวอันดับที่แปด โนโวซีบิสประเทศรัสเซียซึ่งสถานที่เมืองแห่งนี้เนี่ยครับมีอุณหภูมิติดลบมากถึง สี่สิบห้า องศาเซลเซียสและยังเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับสามของประเทศรัสเซียอีกด้วยนะครับแถมสถานที่แห่งนี้เนี่ยครับก็ยังเป็นศูนย์กลางทางด้านวิทยาศาสตร์ของไซบีเรียอีกด้วยซึ่งเมืองแห่งนักวิทยาศาสตร์นี้เนี่ยครับก็จะเต็มไปด้วยนักวิจัยจากทั่วประเทศที่มาร่วมสร้างนวัตกรรมท่ามกลางหิมะที่น่าตื่นเต้นและนอกจากนี้เนี่ยครับก็ยังมีสวนสัตว์ที่เลี้ยงเสือไซบีเรียที่อยู่ท่ามกลางหิมะแบบธรรมชาติสุดๆและยังเป็นหนึ่งในสวนสัตว์ที่ดีที่สุดในโลกอีกด้วยนะครับแถมประชากรในเมืองนี้เนี่ยครับมีมากถึง หนึ่งจุดหก ล้านคนเลยทีเดียว อันดับที่เจ็ดฮาบิน ดิสนีย์น้ำแข็งแห่งประเทศจีน โดยสถานที่แห่งนี้เนี่ยครับก็จะมีอุณหภูมิที่ต่ำสุดนั่นก็คือ สามสิบแปด องศาเซลเซียส โดยส่วนมากแล้วเนี่ยครับฮาบินจะมีเทศกาลแกะสลักน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในโลก และยังมีโครงสร้างน้ำแข็งขนาดยักษ์ที่ประดับด้วยไฟ แอล อี ดี สุดอลังการ แถมเมืองนี้เนี่ยครับก็ยังได้รับอิทธิพลจากรัสเซีย มันจึงทำให้มีอาคารสไตล์ยุโรปมากมายมหาศาล และทำให้บรรยากาศเนี่ยครับดูคลาสสิกเหมือนเมืองในเทพนิยายเลยทีเดียว และถึงแม้ว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยครับจะมีอากาศค่อนข้างที่จะหนาว แต่ผู้คนสถานที่แห่งนี้เนี่ยครับก็ยังเดินถ่ายรูปชิมอาหารร้อนๆ และยังร่วมงานเฉลิมฉลองกันอย่างสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับ อันดับที่หก แฟร์แบงก์ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยสถานที่แห่งนี้เนี่ยครับมีอุณหภูมิที่ต่ำสุดมากถึง ลบห้าสิบ องศาเซลเซียส แถมเมืองนี้เนี่ยครับเรียกได้ว่าเป็นเมืองที่อากาศหนาว แต่หัวใจคนช่างอบอุ่น เพราะว่าเมืองแฟร์แบงก์เนี่ยครับขึ้นชื่อเรื่องน้ำพุร้อนกลางหิมะ ซึ่งผู้คนส่วนมากเนี่ยครับก็มักจะลงไปแช่ และทำให้ผมเนี่ยครับกลายเป็นน้ำแข็งกันเลยทีเดียวแถมแค่นี้ก็ยังไม่พอนะครับ เพราะว่าศิลปินจากทั่วโลกเนี่ยครับก็มักจะมาแกะสลักน้ำแข็งเป็นผลงานสุดอลังการ ซึ่งบางชิ้นเนี่ยครับเหมือนปราสาทแบบเทพนิยายเลยก็ว่าได้ และอีกหนึ่งกิจกรรมที่ยอดฮิตมากที่สุดในสถานที่แห่งนี้นั่นก็คือ การตกปลา การแข่งขันหมาลากเลื่อน และดูออโรราที่เปล่งแสงเหนือขอบฟ้าเหนือเมืองอีกด้วย อันดับที่ห้า บาโร ประเทศสหรัฐอเมริกาโดยสถานที่แห่งนี้เนี่ยครับมีกลางคืนมากถึง สอง เดือน และมีกลางวันมากถึง สอง เดือนกันเลยทีเดียว ซึ่งบาโรนี้เนี่ยครับตั้งอยู่เหนือเส้นอาร์กติก ที่มีภูมิอากาศแบบขั้วโลกเหนือแบบแท้ๆ โดยสถานที่แห่งนี้เนี่ยครับจะมีพระอาทิตย์ขึ้นครั้งสุดท้ายในช่วงพฤศจิกายน แล้วหายไปถึงเดือนมกราคม ผู้คนในสถานที่แห่งนี้เนี่ยครับจะใช้ชีวิตในความมืดมากถึง หกสิบห้า วันเต็ม แต่ผู้คนเนี่ยครับกลับปรับตัวได้อย่างน่าทึ่งกันเลยทีเดียวพวกเขาเนี่ยครับมักจะทำกิจกรรมในบ้าน อย่างเช่น การเล่นกีฬาในโรงยิม และการจัดงานเฉลิมฉลองที่อบอุ่น โดยประชากรในพื้นที่แห่งนี้เนี่ยครับมีประชากรมากถึง สี่พันสามร้อย คนกันเลยทีเดียว อันดับที่สี่ อูลานบาตอร์ ประเทศมองโกเลีย โดยสถานที่อูลานบาตอร์เนี่ยครับมีอุณหภูมิติดลบมากถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส แถมเมืองนี้เนี่ยครับก็ยังเป็นเมืองหลวงที่ตั้งอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลเกือบ หนึ่งพันสามร้อย เมตร และก็ยังเป็นเมืองที่หนาวจัดถึงแม้จะมีแสงสาดส่องทุกวัน ผู้คนในสถานที่แห่งนี้เนี่ยครับยังคงรักษาชีวิตแบบดั้งเดิมแบบคนเร่ร่อน และแม้ว่าจะมีอาคารที่สูงและรถไฟฟ้าใต้ดิน แต่คนในพื้นที่แห่งนี้เนี่ยครับก็ยังคงใช้กระโจมและใช้เตาไม้เพื่อทำความร้อนซึ่งวิถีชีวิตเนี่ยครับเรียกได้ว่าเรียบง่ายเอามากๆ แถมสถานที่แห่งนี้เนี่ยครับก็ยังรวบรวมกีฬาโบราณอย่างมวยปั้มยิงธนู และการแข่งขันม้า เรียกได้ว่าทั้งหมดนี้คือหัวใจหลักของความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมมองโกเลียเลยก็ว่าได้ ซึ่งประชากรทั้งหมดในพื้นที่แห่งนี้เนี่ยครับมีประชากรมากถึง หนึ่งจุดหก ล้านคนกันเลยทีเดียว อันดับที่สาม เยลโลไนท์แสงเหนือกลางคืนอันนิ่งสงัดโดยสถานที่แห่งนี้เนี่ยครับก็คือประเทศแคนาดาที่มีอุณหภูมิติดลบมากถึง ห้าสิบเอ็ด องศาเซลเซียสที่ตั้งอยู่ริมทะเลสาบท่ามกลางหิมะและป่าสนซึ่งเยลโลไนท์เนี่ยครับเรียกได้ว่าเป็นจุดชมแสงเหนืออันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้ในทุกๆฤดูหนาวเนี่ยครับจะเป็นออโรราสีม่วงมันเนี่ยครับค่อยๆไหลราวม่านฟ้าและก็สะกดสายตาให้หลงไหลถึงแม้จะมีอากาศหนาวก็ตามแต่ท่านผู้ฟังเนี่ยครับเชื่อกันหรือเปล่าว่าชาวเมืองในสถานที่แห่งนี้เนี่ยครับไม่เคยขาดรอยยิ้มเลยแม้แต่นิดเดียวพวกเขาเนี่ยครับทำกิจกรรมกลางแจ้งเช่นการตั้งแคมป์ทานซุปหางวัวและยังพาเด็กๆไปสโนว์โมบิลแบบไม่สะทกสะท้านโดยประชากรในสถานที่แห่งนี้เนี่ยครับมีประชากรมากถึง สองหมื่น คนกันเลยทีเดียวอันดับที่สอง นอริสเมืองอุตสาหกรรมที่ห้ามต่างชาติเข้าและสถานที่แห่งนี้เนี่ยครับก็คือประเทศรัสเซียที่มีอุณหภูมิต่ำสูงสุดมากถึง ลบห้าสิบสาม องศาเซลเซียสซึ่งสถานที่แห่งนี้เนี่ยครับเรียกได้ว่าเป็นเมืองอุตสาหกรรมท่ามกลางทวีปไซบีเรียและขึ้นชื่อว่าเข้าออกยากเอามากๆเพราะว่าทางด้านรัฐบาลเนี่ยครับห้ามชาวต่างชาติเดินทางเข้าโดยเสรีซึ่งนอริสเนี่ยครับถูกสร้างขึ้นในยุคโซเวียตและผลิตนิกเกิลครับและแร่สำคัญอื่นๆซึ่งเมืองนี้เนี่ยครับมีโรงงานขนาดใหญ่และมีหมอกพิษและในฤดูหนาวเนี่ยครับทัศนวิสัยแทบจะเป็นศูนย์แต่ผู้คนในสถานที่แห่งนี้เนี่ยครับก็ยังมีความสร้างสรรค์แบบสูงเอามากๆไม่ว่าจะเป็นวงดนตรีพื้นบ้านและการใช้ชีวิตในความหนาวเหน็บแบบศิลปะผสมผสานกับความอดทนกับทางด้านวัฒนธรรมเข้าด้วยกันโดยประชากรในสถานที่แห่งนี้เนี่ยครับมีประชากรมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คนอันดับที่หนึ่ง ยาคุสประเทศรัสเซียและเมืองที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ต่อหน้านี้เนี่ยครับก็คือเป็นเมืองที่หนาวที่สุดในโลกโดยสถานที่แห่งนี้เนี่ยครับมีอุณหภูมิที่ต่ำสุดมากถึง หกสิบสี่ องศาเซลเซียสซึ่งเมืองนี้เนี่ยครับอยู่กลางไซบีเรียและหนาวจนต้นไม้เนี่ยครับไม่มีใบที่จะออกร่วงออกมาเลยซึ่งผู้คนที่อาศัยอยู่ในสถานที่แห่งนี้เนี่ยครับต้องใส่เสื้อเฟอร์แน่นๆสวมหน้ากากปิดจมูกเพราะว่าผิวหนังเนี่ยครับอาจจะไหม้จากความเย็นได้แถมถนนหลายสายเนี่ยครับจะไม่มีระบบท่อน้ำเพราะว่าน้ำเนี่ยครับจะแข็งคาท่อในไม่กี่นาทีซึ่งพื้นดินเนี่ยครับเรียกได้ว่าเป็นพื้นดินที่แช่แข็งและลึกหลายสิบเมตรและถ้าหากท่านผู้ฟังคนใดเนี่ยครับคิดที่จะมาสร้างบ้านในสถานที่แห่งนี้ท่านผู้ฟังเนี่ยครับต้องวางบ้านไว้บนเสาเพื่อไม่ให้มันถล่มและที่มันน่าทึ่งไปกว่านี้ก็คือสถานที่แห่งนี้เนี่ยครับยังมีมหาวิทยาลัยโรงละครพิพิธภัณฑ์และผู้คนเนี่ยครับก็ยังใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนปกติมันจึงทำให้ผู้คนที่อยู่สถานที่แห่งนี้เนี่ยครับได้กลายเป็นฮีโร่แห่งความหนาวเหน็บจริงๆและท่านผู้ฟังเนี่ยครับรู้กันหรือเปล่าว่าฮีโร่ที่อยู่สถานที่แห่งนี้เนี่ยครับมีประชากรมากถึง สามแสนสามหมื่น คนกันเลยทีเดียวและนี่ก็คือสิบเมืองที่หนาวที่สุดในโลกหนาวจนท่านผู้ฟังเนี่ยครับคิดว่าตู้แช่แข็งนี่ครับยังอุ่นกว่านี้เยอะและถึงแม้ว่าผู้คนเหล่านี้เนี่ยครับจะต้องเผชิญกับความหนาวแบบสุดขั้วติดลบสี่สิบ สิบถึงหกสิบ องศากันเลยทีเดียว แต่ชาวเมืองเหล่านี้เนี่ยครับก็ยังคงใช้ชีวิตอย่างมีสีสัน ที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรม ความอบอุ่น และหัวใจที่แข็งแกร่งกว่าอุณหภูมิ และใครๆเนี่ยครับจะไปคิดว่าความหนาวที่หลายๆคนกลัวจะกลายเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวของแต่ละเมือง และเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั่วโลกได้เรียนรู้ แค่เราเนี่ยครับใจเย็นชีวิตก็ไปต่อได้เสมอ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการจัด สิบ อันดับเมืองที่หนาวที่สุดในโลก และถ้าหากท่านผู้ฟังคนใดเนี่ยครับมีความคิดเห็นอย่างไร ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ และก่อนที่จะจากกันไปนั้นก็อย่าลืมกดเข้าไปดูคลิปที่แอดได้แปะขึ้นไว้หน้าจอนี้ด้วยนะครับ หนึ่ง สอง สาม คลิป อย่าลืมกดเข้าไปดูล่ะ